เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพล เอส ซี จี Muangthong United นะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับขุนพลกิเลนผยองจะเปิดสนาม เอส ซี จี Stadium พบกับทีมสงขลายูไนเต็ดนะครับซึ่ง โปรแกรม เมื่อเลกแรกนะครับกิเลนผยองสามารถบุกไปเอาชนะทีมสงขลามาได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ที่สนามติณสูลานนท์ นัดนี้ก็จะเป็นการแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับของทั้งสองสโมสร ขุนพลกิเลนผยองของเราเพิ่งผ่านโปรแกรมหนักๆเมื่อกลางสัปดาห์ในการออกไปเยือนทีมสวาทแคท แล้วก็ชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งแต่ว่าก็ต้องแลกด้วยการเสียเคลตันซินวานะครับกรามหักสองข้างเลยนะครับ เจ้าตัวก็จะไม่สามารถรับใช้สโมสรกิเลนผยองของเราได้ราวๆสักสองเดือนกว่าได้นะครับก็ถือว่าเป็นผลเสียของสโมสรเลยทีเดียวและเกมนี้ก็ยังมีผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บรบกวนหลายต่อหลายคนนะครับทำให้ทางสโมสรจำเป็นจะต้องโรเตชั่นนักเตะ ก็เป็นโอกาสที่ดีครับที่นักเตะเยาวชนหลายต่อหลายคนที่ฟอร์มกำลังแรงๆจะได้มีโอกาสพิสูจน์ฝีเท้านะฮะไม่ว่าจะเป็น เด็กที่ดึงมาจาก นครนายกนะครับนักเตะชุด ซี ของสโมสรที่มีดีกรีถึงเยาวชนทีมชาติไทย ยู สิบเก้า ปีรุ่นเดียวกับเจ้าเทคสุริยาสิงห์มุ้ยนั่นแหละครับ ก็จะได้มีโอกาสในการขึ้นมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างเจ้าต้านะฮะ นอกจากนั้นยังมีการเรียกเจ้ากลิ้งศิวกรจักขุประสาทที่เลกแรกในสัญญายืมตัวกับทีมเพื่อนตำรวจเจ้าตัวก็ลงสนามอย่างต่อเนื่องและก็โชว์ผลงานได้ดีพอสมควรนะครับ ไฟของเจ้ากลิ้งมีมากอยู่แล้วล่ะครับ รอเพียงแค่จังหวะและก็โอกาสในการที่จะลงสนามเท่านั้นเอง ส่วนตำแหน่งตัวรุกนะครับก็ยังมีเจ้ามิกกี้นะครับ ที่ช่วงต้นเลกแรกนะครับปล่อยให้ทีมสมุทรสงครามยืมตัวไปใช้งาน ผ่านเวทีระดับไทยพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะฮะมิกกี้ก็รอโอกาสในตำแหน่งตัวรุกอยู่ด้วยเช่นกันนอกจากนี้ก็ยังมีเจ้าโจกสิเดชเวทยาวงศ์เจ้าฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใสที่ผลงานก็เริ่มดีวันดีคืนนะครับ ในเวลาที่พี่ๆเจ็บพี่ๆติดโทษแบนนะฮะผู้เล่นเหล่านี้ ก็มีกำลังใจแล้วครับที่จะพิสูจน์ฝีเท้าตัวเองในการกลับมาลงสนาม เพื่อให้โค้ชดราแกนได้เห็นฝีเท้าของเขานะฮะ วันนี้เมืองทองทีวีของเราก็เลยมีบทสัมภาษณ์ของพี่การจันรัตน์มาฝากสาวกกิเลนผยองถึงความพร้อมก่อนที่จะเจอทีมสงขลายูไนเต็ดในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับก็อย่างที่ทราบดีนะครับว่ามาที่แล้วเราก็ได้พักตัว <laughs> หลายๆตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มีเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นคิมดองจินไม่ว่าจะเป็นอิริกพัทลูนะครับซึ่งก็มีอาการบาดเจ็บ ยังคงค้างคาอยู่พอสมควรเราคงต้องเช็คจนนาทีสุดท้ายนะครับคือคือเข้าแคมป์วันพรุ่งนี้ว่าจะสามารถส่งรายชื่อส่งลงได้หรือเปล่าแต่ถึงอย่างไรก็ดีถ้าไม่ได้ส่งรายชื่อลงไปเราก็จะมีขุมกำลังสำรองที่สามารถทดแทนกันได้ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีปีในแมตช์ต่อไปเนี่ยเราแบนสามคนด้วยกันเนาะต้อง rotation ผู้เล่นเพราะอย่างที่ทราบดีว่าเราเตะสามวันแมตช์สามวันแมตช์ตรงนี้ค่อนข้างจะหนักพอสมควร
แต่ว่าก็แอบเห็นว่ามีเยาวชน สิบเก้า ปีจากนครนายกขึ้นมาในตำแหน่งแบ็คขวา ซึ่งว่ากันว่าคนนี้ไม่ต่างจากสุริยาสิงห์มุ้ย
ก็ถ้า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 เทียบกันผมถือว่ามาตรฐานเท่าเทียมกันเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าในฤดูกาลที่แล้วที่เราเอาสุริยาสิงห์มุ้ยขึ้นมาเนื่องจากเราเราขาดแคลนทางด้านฝั่งซ้ายมากกว่าที่จะขาดแคลนฝั่งขวาเมื่อเมื่อเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยฝั่งขวาเราสามารถเล่นทดแทนได้หลายคนไม่ว่าจะเป็นเจ้านิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์อาทิตย์ดาวสว่างรวมถึงปิยพลบรรธรรมก็ยังเล่นนั้นได้เราก็เลยไม่เอาน้องขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องได้เล่นได้เกมอีกอีกสักระยะหนึ่งซึ่งตั้งแต่เจ้านิวบาดเจ็บขึ้นมาเลยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดึงเขาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาทดแทนในทางด้านฝั่งขวาของเรา
การขาดดัสกรทองเหลาทำให้แนวรุกจะลดประสิทธิภาพลงไหมครับ
ก็เราเราเราอย่างที่ทราบกันดีก็ ตอนนี้เราเราไม่ได้ขาดแค่ดัสกรเดียว รวมถึงเคตันซินวาด้วยที่เราขาดไปนะครับทั้งสองคนเพียงแต่ว่า ผมก็ยังเชื่อว่านักเตะแนวรุกก็ยังเหลือไม่ว่าจะเป็นมิลานบูบาโลนะครับที่สามารถแสดงศักยภาพมาให้เราเห็นได้แล้วว่าเขาทำได้แล้วก็ เจบัวทอยช่วงนี้ก็อยู่ในช่วง top form รวมถึงการมีมาริโอและเรายังมีทั้ง ศิวกรจักขุประสาทเจ้าฮาร์ปเสกสิทธิ์ศรีใสนะครับที่ยังอยู่ในตำแหน่งหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกสิเดชที่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงเปิดฤดูกาลผมเชื่อเหลือเกินว่าพวกนี้สามารถทดแทนในตำแหน่งที่ขาดหายตรงนี้ไปได้ครับ
โปรแกรมดูเหมือนจะเอื้อให้เรามีโอกาสที่จะ เพิ่มช่องว่างนะครับ เพราะบุรีรัมย์ก็เจอบางกอกกลาส รวมไปถึงชลบุรีก็เจอ บี ซี เทโร แต่ว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในการคว้า สาม คะแนนในบ้านใช่ไหมฮะ
อย่างที่ผมบอกครับตอนนี้เราเราไม่ได้หวังที่ทีมอื่นว่าทีมใดจะเล่นยังไงเราหวังที่ทีมเราตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าทีมมันกำลังจูนเข้าหากันอย่างลงตัวไม่ว่าจะเรื่องระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อความเป็น unity ในทีมนะครับไม่ว่าเป็นสปิริตในทีมตอนนี้กำลังมาถูกทางและกำลัง มาได้ดีเพราะฉะนั้นผมผมมองว่าต่อไปนี้เรามองที่สามแต้มทุกนัดที่เราจะเจอไม่ว่าจะเจอกับทีมอะไรก็ตามเรามองที่สามแต้มนับจากนี้เราได้สามแต้มทุกนัดผมเชื่อว่า เราได้แชมป์แน่นอน
ทีมสงขลาล่ะครับพี่การตอนที่เราเจอเลกแรกดูเหมือนอาจารย์พยงจะปรับจูนยังไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้ผ่านมาเลกสองแล้วเหมือนสงขลาก็จะเริ่มมีทีมเวิร์กที่ดีมากขึ้น เขาเป็นทีมยังไงครับ
อย่างที่ผมบอก ตอนที่เราไปเยือนเขาเขาเล่นต่อหน้าแฟนบอลกว่า สามหมื่น คนเพราะนั้นเป็นทีมที่เล่นด้วยยากแน่นอนเพราะนั้นทีมจากสงขลาก็ดีทีมจากโคราชก็ดีนะครับที่เราเจอมาเคยเจอมาเนี่ยผมมองเลยว่าทีมพวกนี้เป็นทีมที่มีสปิริตแรงนะครับเป็นทีมที่วิ่งไม่มีหมดเป็นทีมที่สู้เพื่อทีมน่าดีใจแทน แฟนบอลของจังหวัดเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นแฟนทีมบอลโคราชก็ดีหรือชลบุรีก็ดีหรือสงขลาแฟนบอลต่างจังหวัดน่าจะควรภาคภูมิใจเพราะว่าเขาสู้สู้เพื่อแฟนบอลเขาจริงๆแล้วเขาก็วิ่งจนนาทีสุดท้ายเป็นเป็นทีมบอลที่สู้ต่อกรด้วยยากแน่นอนครับ
แต่ว่าการเล่นในบ้านของเรายังไงแล้วเราก็อยากชนะ และก็มีการเล่นที่ดูสนุกขึ้นภายใต้โค้ชดาแกนใช่ไหม
ครับก็อย่างที่ผมบอกครับโจทย์มีอยู่อย่างเดียวนะครับว่าปีนี้โค้ชดาแกนเขาก็บอกว่าเขามาเพื่อจะต้องคว้าแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นในโจทย์ของผมก็ถ้าเล่นในบ้านมีอยู่อย่างเดียวเหมือนกันต้องสามแต้มเท่านั้นเพราะว่า เพื่อเป็นการปลุกนะครับเพื่อเป็นการ ปลุกกระแสของแฟนบอลในบ้านเราให้รู้สึกว่าเฮ้ยการเล่นในบ้านเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะเสมอหรือสถิติในบ้านมันจะย่ำแย่แต่ผมมองว่า เพื่อคว้าโทรฟี่ปีนี้เราต้องเดินหน้าที่สามแต้มให้ได้ตลอดเท่านั้น
ก็น่าจะเป็นเกม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเกมแรกของกองหลังชาวสเปนอย่างบอร์ด้านะฮะ หลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ราวๆสัก ห้าหก วันแล้วนะครับ เริ่มปรับตัวกับสภาพอากาศ แท็กติกที่ดราแกนจะใช้ เจ้าตัวก็น่าจะมีโอกาสได้โชว์ผลงานนะครับ ก็ต้องมารอดูนะฮะว่าเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับ ทีมคู่แข่งอาจจะขยับเข้ามาใกล้เราแล้วหลังจากที่มีโปรแกรมแข่งขันในวันเสาร์นะฮะ เพราะฉะนั้นขุนพลกิเลนผยองของเราจำเป็นจะต้องฉีกหนีและก็ทิ้งช่องว่างให้ได้เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมให้ได้นะครับ ในเกมวันพรุ่งนี้ สาวกกิเลนผยองนะครับ อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราเยอะๆนะครับ ที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะฮะช่วงนี้นักเตะต้องการกำลังใจมากๆเลยละครับ เราใช้โอกาสในการเตะในบ้านให้เป็นประโยชน์ เช่นเช่นเดียวกับที่เราไปเยือนทีมสวัสดแคทจะเห็นได้ว่ากองเชียร์เขา สองหมื่นหกพัน คนกดดันนักเตะของเราได้มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้โอกาสในการที่เป็นทีมเจ้าบ้านนะฮะ กองเชียร์เต็มความจุนะครับ กดดันทีมเยือนนะครับ ให้ทีมเยือนเล่นเกมที่ตัวเองไม่ถนัด และกิเลนผยองก็จะได้คว้าสามคะแนนในเกมนี้เพื่อที่จะรั้งตำแหน่งจ่าฝูง แล้วก็ทิ้งช่องว่างของตารางออกไปให้ได้เยอะๆครับ มาช่วยกันเชียร์ มาช่วยให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ